โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม
โครงการรามาไอดอลคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม เริ่มต้นโครงการดีๆในสัปดาห์นี้กันที่โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์รามาไอดอลกับเทพศิรินทร์สมุทรปราการ
โครงการรามาไอดอลเดินทางมาถึงโรงเรียนที่ 8 จากทั้งหมด 15 โรงเรียนกันแล้วนะคะ ซึ่งน้องๆโรงเรียนนี้ก็ให้การต้อนรับพี่ๆทุกคนเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ หลังจากเล่นเกมและรับของรางวัลกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาของการระดมสมองคิดนอกกรอบกันแล้วล่ะค่ะ ว่าแล้วก็แบ่งกลุ่มเป็น 3 คน พร้อมตั้งใจคิดโครงการดีๆกันได้เลยค่ะ น้องๆทั้ง 53 ทีมที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ จะได้เข้าไปทัศนศึกษาในโรงพยาบาลรามาธิบดีกันด้วยล่ะค่ะ
ชื่อโครงงานนะคะ เรื่องออกกำลังกายด้วยเครื่องนวดไม้ไผ่ค่ะ
ขยะแลกเงินเพิ่มรายได้ให้ชุมชนค่ะ
ขยะแลกเงินเพิ่มรายได้ชุมชนนะครับชุมชนหมอเสนอมีปัญหาอะไร
ก็คือปัญหาขยะค่ะก็
ขยะเยอะมาก
คนทิ้งขยะไม่เป็นที่แล้วก็ไม่แยกขยะที่ทิ้งค่ะ
โอเค
เราเนี่ยนำเงินไปให้เขาแล้วก็ขยะที่เขาเอามาให้เราแล้วก็ไปรีไซเคิลไปขายต่อเราก็ได้เงินมาหมุนเวียนกันในธนาคาร
กลับมาอีกโอเค
ก่อนที่จะไปโรงเรียนต่อไปนะคะ น้องๆโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ ก็ขอบคุณวิทยากรเจ้าหน้าที่และทีมงานด้วยบูมเทพศิรินทร์ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ ที่มาจัดที่โรงเรียนของเราค่ะทำให้เรานะคะ รู้จักการจัดระบบความคิดแล้วก็รู้จักคิดเพื่อส่วนรวมค่ะ แล้วก็เป็นการต่อยอดความคิดเพื่อให้เรานำสิ่งดีๆไปสร้างสรรค์สังคมทั้งโรงเรียนแล้วก็ชุมชนของเราด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากได้รับความประทับใจอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะคะ เราก็เดินหน้าไปโรงเรียนต่อไปกันเลยค่ะ
วันนี้เดินทางมาที่โรงเรียนแห่งนี้เพราะว่ามีเป้าหมายก็คือว่าโครงการรามาไอดอลเนี่ยเป็นโครงการที่เกิดขึ้นโดยความร่วมมือของ2องค์กรก็คือ1คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมมือกับสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ ต้องการที่จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพและต้องการจะบอกให้เยาวชนทราบว่า อีก3 ปี กำลังจะมีสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการแห่งนี้
น้องๆ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัย ก็ตั้งใจฟังพี่เก่งไกรวิทย์วิทยากรคนเก่งของเรา แถมยังให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ถึงเวลาที่ต้องจับกลุ่มกันเพื่อเขียนโครงการกันแล้วนะคะ โครงการรามาไอดอลจัดขึ้นเพื่อให้น้องๆได้หันมาสนใจสุขภาพสุขภาวะของตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้นค่ะ โดยโครงการที่น้องเขียนจะแบ่งเป็น 3 ด้านด้วยกันนะคะ ได้แก่ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสุขภาพและอนามัย และด้านยาเสพติดค่ะ น้องคนไหนนะคะมีไอเดียเจ๋งๆ และเรียนอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็รีบจับกลุ่มเพื่อน 3 คนด้วยกัน เขียนโครงการส่งกันมาก่อนวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะ
ชื่อโครงงานเพิ่มที่อยู่ให้ปลาตีนปรบมือครับเชิญเลยครับ ทำไมถึงจะไปเพิ่มที่อยู่ให้ปลาตีน ปลาตีนมันมีประโยชน์อย่างไร
ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโรงเรียนครับ
มันหมายถึงว่าเป็นระบบนิเวศที่เอาไว้โชว์ได้ว่า
ใช่
โรงเรียนเราเนี่ยมีพื้นที่ที่สมบูรณ์มาก
มีสัตว์ครับ
มีสัตว์มีปลาตรงปลาตีน
ครับ ใช่ฮะ
วิธีการเพิ่มที่อยู่ให้ปลาตีนทำไง
ก็ปลูกป่าชายเลนเพื่อเป็นที่อนุบาลของสัตว์น้ำอะไรเงี้ยครับ
สุดท้ายจะบอกว่า ความรู้ในห้องเรียนเป็น อาวุธ ความรู้นอกห้องเรียนประสบการณ์ที่เรามาทำอยู่เนี่ยเป็นคู่มือการใช้อาวุธเพราะฉะนั้นน้องมีอาวุธที่ดีแต่ไม่มีคู่มือน้องก็ไม่ชำนาญออกไปสู้กับใครเขาไม่ได้นะครับอ่ะพี่จะฝากไว้ตรงนี้ขอบพระคุณน้องๆทุกคนมาก
ผ่านกันไปอีก 2 โรงเรียนแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องๆ โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ และโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัย เป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับโครงการรามาไอดอลแล้วพบกันในโรงเรียนต่อไปนะคะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความเคลื่อนไหว พร้อมเข้าชมกิจกรรมของเราได้ที่ Facebook Fanpage Rama Idol และในรายการ Rama Teen Share ที่จะมาอัปเดตการรถโชว์ในแต่ละโรงเรียน พร้อมเก็บภาพความสนุกสนานมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.ทาง Rama Channel True Vision 50 และ 73 ค่ะ